ขอเสียงปรบมือดังให้กับมุกวรณิตและก้อยอรัชพรนี่สวัสดีจ้าช่วยเป็นคำพูดปลุกใจสาวโสดหน่อยทำยังไงดี
ชีวิตโสดๆมันก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าพวกนี้ก็แบบคือเขาจะโสดแต่ว่าเขาก็มาหาพี่ชายหนูตลอดเลยนะ <laughs> นี่ก็ไปหาพี่เมฆ
คือสถานะโสดแต่ก็อยู่ในโหมดมาหาผู้ชายบ้าง โอเคอ่ะเราเข้าใจตรงนี้เราจะต้องมาแบ่งทีมกัน ชื่อเกมว่าพระเอกในดวงใจอยู่ค่ายอะไรอยู่ค่ายอะไร สูงสูง
พี่พุทธ
ไม่ใช่
นะ เป็นของพี่นิกกี้
ไม่ใช่นิกกี้ไม่สูงไอ้นิกกี้มันเตี้ย
เอาไอ้ใครสูงวะจอร์จ
ถูกต้องไป
คู่กันใครตั้งอยู่
ไปถูกต้องไปชินวิทย์ถูกต้องโอ้โห ไม่ต้องไปเลยเกมนี้ชื่อเกมว่าสเปคไหนให้เลยดัดฟันไม่มีครับ หล่อมี ใจดีมีครับ อบอุ่นไม่มีครับชอบผู้ชายหนาวๆตลกมีครับ ไม่มีครับไม่ต้องการรักกูคนเดียวไม่ต้องรักครอบครัวกูนะอ่ะ
ขยันทำงาน
ขยันถูกต้อง ถูกต้องครับนี่ ฉลาดชอบอ่านนี่ ทำงานเก่งทำงานเก่งทำงานเก่งไม่มีครับเดี๋ยวก้อยทำเองไป อ่ะ พูดเก่งไม่มีเอาในฝันเขาไม่ต้องปัจจุบันเขาอ่ะ เฮ้ยตาสวยมีเฮ้ยรู้ได้ไงว่าโคตรเก่งเลยเป็น ถูกต้องไป เราได้ผู้ชนะและทีมของก้อย
ก็กิจกรรมวันนี้สนุกมากค่ะพี่ก้อยพี่มุกน่ารักมาก
เป็นกิจกรรมที่แบบน่ารักแล้วก็ได้ใกล้ชิดดาราอย่างเงี้ยค่ะ
สนุกมากค่ะเฮฮา
สนุกมากๆเลยไม่เสียแรงที่เดินทางมาจากใต้เพื่อมารวมงานครั้งนี้จากกิจกรรมดีๆจากวิวครับ
ขอบคุณวิวนะคะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะให้แฟนคลับได้มาปาร์ตี้ร่วมกับศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบก็อยากให้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกนะคะ
วันนี้ทุกคนน่ารักมาก คือทุกคนมาสนุกกันน่ะทำให้มุกเองก็คลายเครียดไปด้วย คือเราเป็นแก๊งสาวโสดที่น่ารักมากเลย ก็ขอบคุณวิวนะคะที่สนับสนุนผลงานของมุกมาตลอดนะคะ แล้วก็จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะ น่ารักมาก อบอุ่นมากค่ะ เติมเต็มแบบความชุ่มชื่นในใจมุกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณวิวนะคะที่ทำให้แฟนคลับนะคะกับเรานะคะได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะกิจกรรมในวันนี้ก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆถ้ามีโอกาสก็จัดอีกนะคะก็ฝากติดตามบ้านสาวโสดด้วยนะคะถ้าทาง GMM 25 ก็วันจันทร์อังคาร 20:10 นนะคะแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่วิวด้วยนะคะ